หนุ่มลักพระบอกอยากติดคุกจะได้กินนอนฟรีเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเลย ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีชายรายหนึ่งขึ้นไปยังศาลาการเปรียญเก่าของวัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ขึ้นไปทำการลักพระ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเดินทางไปที่วัดดังกล่าวครับ พบชายรายนี้ครับอายุ 23 ปีกำลังอุ้มพระลงมาเลยครับพระขนาด 6 นิ้ว จากนั้นจึงทำการจับกุมแล้วพาชายรายนี้ขึ้นไปชี้จุดเกิดเหตุครับ จากการพูดคุยสอบถามชายรายนี้พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องครับพูดจาวกไปวนมาแล้วก็มีอาการคล้ายคนหลอนครับบอกว่าตัวเองเนี่ยโดนเหยียดหยามจากเพื่อนครับจากนั้นจึงขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสมัครงานที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเขาให้เงินเดือนตั้ง 50,000 นะครับแต่ว่าไม่เอาจึงขี่มอเตอร์ไซค์มาที่วัดแห่งนี้จอดรถไว้แล้วก็ขึ้นไปยังศาลาการเปรียญหลังเก่าขโมยพระสาเหตุที่ขโมยพระก็เพราะว่าอยากจะติดคุกเพราะเข้าคุกไปแล้วจะได้กินฟรีนอนฟรีอยู่ฟรี ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็บอกว่าก็เห็นชายรายนี้แหละครับมาจอดรถไว้ที่วัดจากนั้นก็มาขอเงิน20 บาท เสร็จแล้วปุ๊บก็ขึ้นศาลาการเปรียญไปทำการขโมยพระชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีจึงรีบโทรแจ้งตำรวจมาระงับเหตุดังกล่าวครับสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องคุมตัวชายรายนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรับการรักษาและก็ตรวจต่อไปครับ